อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กเช่นเครื่องคิดเลขนิยมใช้การเข้ารหัสแบบ BCD นะคะ Binary Code Decimal นะคะ ซึ่งในการแทนตัวเลขแต่ละตัวนะคะ รหัสเลขขนาด 4 บิตมีค่าตรงกับตัวเลขนั้นๆนะคะ ดังรูปที่ 6.3 นะคะ ให้เรียนสังเกตนะคะอันนี้รูปที่ 6.3 คือการแทนรหัสแบบ BCD นะคะ ถ้าเป็นเลขฐาน 10 มากกว่า 1 หลักนะคะ จะแทนค่าแต่ละหลักด้วยรหัสเลขฐาน 2 ที่มีค่าตรงกับตัวเลขในหลักนะคะ เช่น 243 นะคะ เข้ารหัส BCD นะคะ จะได้เป็น 0010 0100 0011 นะคะ ข้อดีของรหัส BCD นะคะ ก็คือการแปลงระหว่างฐาน 10 และฐาน 2 ทำได้ง่ายและรวดเร็วนะคะ แต่ข้อเสียคือความยุ่งยากในการคำนวณทางคณิตศาสตร์ และการสิ้นเปลืองจำนวนบิตในการจัดเก็บข้อมูลมากกว่าการแทนเลขฐาน 10 ทั้งจำนวนตัวเลขฐาน 2 นะคะ มุมนัดคิดที่ 3.2 นะคะ ถ้าจะเก็บค่า 25 ในรูปแบบของเลขฐาน 2 และรหัส BCD นะคะ จะใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลจำนวนกี่บิตนะคะ อันนี้นักเรียนลองคำนวณดูนะคะ ต่อมานะคะ รหัส ASCII นะคะ รหัส ASCII นะคะ การเข้ารหัสแบบ ASCII นะคะ American Standard Code for Information นะคะ Integrate นะคะ หรือ ISCII นะคะ เป็นแบบที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับ PC และเครื่องให้บริการแบบเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทั่วไป ซึ่งเลขฐาน 2จำนวน 8 บิตที่เข้ารหัสแทนรหัสอักขระได้ทั้งหมด 256 ตัว โดยที่รหัสทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น 2 ชุดนะคะ ชุดละ 128 ตัวนะคะ ชุดแรกเป็นรหัสที่ใช้ แทนรหัสควบคุมนะคะ ตัวเลขและตัวอักขระภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มาตรฐานสากลสำหรับชุดหลังนะคะจำนวน 128 ตัว ถูกนำไปใช้แทนอักขระที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะคะ เช่น เส้นตารางเป็นต้นนะคะ และยังถูกนำไปใช้แทนอักขระในภาษาต่างๆ รวมทั้งภาษาไทยด้วยนะคะ ข้อจำกัดของการเข้ารหัส ASCII คือชุดอักขระภาษาต่างๆ ไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้ ต้องเลือกใช้ภาษาทีละภาษานะคะ และยังไม่รองรับการใช้งานในภาษาที่มีตัวอักขระเป็นจำนวนมากนะคะ เช่น ภาษาจีน เนื่องจากการเข้ารหัสด้วยตัวเลขฐาน 2จำนวน 8 บิต ไม่สามารถรองรับอักขระได้มากกว่า 256 ตัวนะคะ จากตารางที่ 3.1 นะคะ อันนี้เป็นตารางที่ 3.1 นะคะ ตารางที่ 3.1 นะคะ เป็นตารางรหัส ASCII นะคะ ที่แทน อักขระภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ จากการแทนเลขฐาน 2 1 ไบต์นะคะ สามารถใช้แทนรหัสได้ 1 อักขระ ดังนั้นถ้ามีข้อความที่ประกอบไปด้วยอักขระหลายตัวก็ใช้รหัสเลขฐาน 2 หลายไบต์นะคะ เรียงต่อกัน เช่นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์จะแทนด้วยรหัสเลขฐาน 2 คือ 1010 0100 1100 1101 1100 0001 1011 1110 นะคะ อันนี้ถ้าเราดูจากแถวบนนะคะ อันนี้ก็คือไล่มาตั้งแต่รอเรือนะคะ รอเรือก็จะเป็นนี่นะคะ1100 0011 นะคะ อันนี้คือรหัสเลขฐาน 2 ที่แทนอักขระที่เป็นตัวรอเรือนะคะ จะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะคะจะมีตัวอย่างของอักขระทั้งหมด เพียงแต่ว่าเอามาเขียนให้เป็นดังรูปนะคะ เราก็จะได้เป็น ข้อความที่เป็นคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ มุมนักคิดที่2.3มุมนักคิดที่ 3.3 นะคะ ถ้าต้องการเก็บคำว่าคอมพิวเตอร์จะใช้เนื้อที่ในการเก็บข้อมูลในรูปแบบของรหัส BCD และ ASCII จำนวนทั้งหมดกี่บิตนะคะ ในหน่วยที่ 3 นะคะ รหัส Unicode นะคะ การเข้ารหัส Unicode นะคะ ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้รองรับกับตัวอักษรอักขระภาษาต่างๆ ในโลกได้เกือบทั้งหมดนะคะ รหัส Unicode มีด้วยกันทั้งหมดหลายมาตรฐาน เช่น UTF 16 นะคะ และ UTF 8 นะคะสำหรับ UTF 8 ถูกออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับการเก็บข้อมูลที่มีการเข้ารหัสแบบ ASCII ได้ง่ายนะคะ และมีการรองรับการใช้งานในหลายระบบปฏิบัติการนะคะ ในสมัยใหม่นะคะ 3.3 นะคะ หน่วยรับข้อมูลนะคะ หน่วยรับข้อมูลนะคะ คือ ข้อมูลหรือชุดคำสั่ง ซึ่งข้อมูลอาจจะอยู่ในรูปของตัวเลข ข้อความ รูปภาพ เสียง หรือภาพเคลื่อนไหวนะคะ ที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลสำหรับชุดคำสั่งอาจจะเป็นโปรแกรมในรูปแบบของไฟล์ หรือคำสั่งที่ผู้ใช้งานใช้ให้ทำงานนะคะ หน่วยรับเข้าหรือ Input Unit นะคะทำหน้าที่นำข้อมูลหรือโปรแกรมเข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำเพื่อใช้ในการประมวลผลนะคะ ตัวอย่างอุปกรณ์ของหน่วยรักษาหน่วยรับเข้านะคะ ก็คือคีย์บอร์ด เมาส์ จอยสติ๊ก จอสัมผัส เครื่องอ่านพิกัดนะคะ สแกนเนอร์ เครื่องอ่านบาร์โค้ด กล้องดิจิตอลนะคะ และเว็บแคมนะคะ ดังรูป 3.8 นะคะ อันนี้รูป 3.8 นะคะ ก็คือ อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์รับเข้าหรือ Input Unit นะคะ ก็คือคีย์บอร์ด เมาส์นะคะ หรือแม้แต่เป็นกล้องดิจิตอลนะคะ จอยที่เอาไว้เล่นเกมนะคะ หรือแม้แต่แพดของโน้ตบุ๊กนะคะ อันเล็กๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน่วยรับเข้านะคะ 3.1 นะคะคีย์บอร์ดนะคะ หรือแผงแป้นอักขระนะคะ เป็นอุปกรณ์ของหน่วยรับเข้าที่มีใช้กันในคอมพิวเตอร์และแทบจะทุกเครื่องนะคะ คีย์บอร์ดจะเป็นแบบตั้งโต๊ะโดยทั่วไปจะมีแป้นพิมพ์จำนวน 105 ปุ่มนะคะ แบ่งออกเป็นตามกลุ่มประเภทของการใช้งาน เช่น แป้นตัวอักษร แป้นตัวเลข แป้นลูกศร แป้นควบคุมระบบมัลติมีเดีย และแป้นควบคุมลักษณะการทำงานของปุ่มอื่นๆนะคะ ดังรูปที่ 3.9 นะคะ อันนี้คือรูปที่ 3.9 คือคีย์บอร์ดนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแบ่ง คีย์บอร์ดออกเป็นกลุ่มต่างๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นกลุ่มของตัวเลขนะคะ อันนี้ก็คือปุ่มของแป้นทิศทางนะคะ อันนี้คือ ในส่วนของ Space Cursor นะคะ อันนี้ก็คือแป้น Windows นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ปุ่มที่เรารู้จักกันดีก็คือแป้นยกเลิกนะคะ เพื่อยกเลิกในการทำงาน ส่วนด้านบนนะคะที่เป็น F1 ถึง F12 นะคะ อันนี้คือเป็นฟังก์ชันนะคะ ในการช่วยเหลือในการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือคีย์บอร์ดนะคะ ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นยุคไร้สายนะคะ คีย์บอร์ดได้ถูกพัฒนามาให้ใช้งานแบบไร้สายเช่นกันนะคะ โดยคีย์บอร์ดแบบไร้สายนั้นนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณเชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนคีย์บอร์ดจะไม่มีสาย เชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์แต่จะใช้สัญญาณวิทยุหรือสัญญาณอินฟราเรดนะคะ ในการส่งข้อมูล เรียกว่าการกดปุ่มใดไปยัง ตัวรับสัญญาณนะคะทำให้สามารถเคลื่อนย้ายคีย์บอร์ดได้สะดวก ตัวอย่างคีย์บอร์ดแบบไร้สายดังรูปที่ 3.10 นะคะ อันนี้คีย์บอร์ดรูป 3.10 นะคะ สังเกตว่าจะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวรับสัญญาณและอุปกรณ์ที่เป็นตัวส่งสัญญาณนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คีย์บอร์ดอย่างเดียวนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่เป็นตัว รับสัญญาณอันนี้ก็ต้องเอาไปเสียบอยู่กับพอร์ต USB ของเครื่องนะคะ เพื่อคอยรับสัญญาณจาก แป้นส่งสัญญาณนะคะ เกร็ดน่ารู้นะคะ คีย์บอร์ดสุภาพ คีย์บอร์ดสุภาพเป็นคีย์บอร์ดที่มีการแยกส่วนของการพิมพ์อักษรเป็น2ส่วนนะคะ ซึ่งสามารถปรับการวางมือและการใช้งานได้นะคะ นอกจากนั้นส่วนของตัวเลขก็จะแยกออกมาต่างหากนะคะทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นนะคะสำหรับแป้นพิมพ์สามารถพิมพ์ได้ง่ายนะคะ โดยไม่ต้องใช้แรงกดในการพิมพ์มากนะคะ อันนี้นะคะตัวอย่างของคีย์บอร์ดสุภาพนะคะ ต่อมานะคะ 3.3.2 นะคะเมาส์เป็นอุปกรณ์ของหน่วยรับเข้านะคะ ที่ต้องรับคำสั่งจากจอภาพนะคะ เมื่อผู้ใช้เคลื่อนเมาส์ตัวชี้เมาส์ บนจอภาพจะเคลื่อนไปในทิศทางและความเร็วที่สัมผัสกันนะคะ เมื่อผู้ใช้ต้องการเลือกสิ่งใดบนจอภาพ ก็จะใช้วิธีการเลื่อนตัวชี้เมาส์นะคะ ไปทัชบนสิ่งนั้นแล้วคลิกปุ่มบนเมาส์นะคะ เมาส์โดยทั่วไปนะคะมี 2 ปุ่มนะคะทำหน้าที่ของแต่ละปุ่มอาจจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับโปรแกรมประยุกต์นะคะ และระบบปฏิบัติการที่ใช้งานนะคะ นอกเหนือจากนี้เมาส์รุ่นใหม่ๆนะคะ จะมีปุ่มที่ 3 ซึ่งมีลักษณะเป็นล้อเป็นล้อที่หมุนได้นะคะ เรียกว่า Wheel Button นะคะ และเมาส์พิเศษบางรุ่นนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้เล่นเกมนะคะ หรือใช้สำหรับโปรแกรมเฉพาะบางอย่างนะคะ อาจจะมีปุ่มมากกว่า 3 ปุ่มอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างของเมาส์นะคะ ก็คือดังรูปที่ 3.11 นะคะ อันนี้ 3.11 จะสังเกตว่าเมาส์ที่เราเห็นเนี่ยค่ะจะมีหลายปุ่มนะคะ นั่นแสดงว่าจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้นนะคะ อย่างเช่น ปรับเสียงให้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ สามารถปรับได้จากที่เมาส์นะคะ ต่อมานะคะ เทคนิคการตรวจสอบรู้ตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงทิศทางของเมาส์มี 2 แบบนะคะ คือ 1. เมาส์แบบกลไกนะคะ ใช้วิธีการตรวจสอบการหมุนของลูกบอลเล็กๆนะคะ ซึ่งอยู่ใต้เมาส์นะคะ จุดของเมาส์ แบบนี้ต้องใช้พื้นกับใช้กับพื้นผิวโต๊ะที่มีความฝืดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ลูกบอลหนุนเวลาที่ผู้ใช้เลื่อนเมาส์ไปทาง นะคะ ไปมา หรือมีเช่นนั้นต้องใช้งานร่วมกับแผ่นรองเมาส์นะคะ หรือเมาส์แพดนะคะ ที่ออกแบบมา ให้มีความฝืดที่พอดีนะคะ และยังมีปัญหาในเรื่องของความสกปรกที่จะติดเข้าไปกับลูกบอลนะคะ เมื่อใช้เมาส์ไปนานๆกับสิ่งสกปรกนะคะ เช่นคราบเหงื่อจากมือผู้ใช้นะคะ จะถูกลูกบอลพาเข้าไปเกาะติดที่กลไกภายในเมาส์นะคะทำให้เมาส์ทำงานไม่แม่นยำนะคะ ผู้ใช้จึงต้องทำความสะอาดบอลบ่อยๆนะคะ ตัวอย่างเมาส์แบบกลไกคือตัวอย่างรูปแบบที่ 3.12 นะคะ อันนี้ตัวอย่างของเมาส์แบบกลไกนะคะ ต่อมานะคะ เมาส์แบบที่2นะคะ เมาส์แบบแสงหรือแบบเลเซอร์นะคะ จะใช้วิธีการส่งแสงหรือเลเซอร์ไปยังพื้นที่สะท้อนแสงได้นะคะ เพื่อตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเมาส์แทนกลไกของลูกบอลนะคะทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้แผ่นรองเมาส์นะคะ และยังไม่มีปัญหาเรื่องความสกปรก อีกทั้งยังมีความแม่นยำกว่าการใช้เมาส์แบบกลไกนะคะ ตัวอย่างเมาส์แบบแสงยังรูปที่ 3.11 3.13 นะคะ อันนี้คือเมาส์แสงที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากเมาส์เป็นอุปกรณ์ที่ต้องถูกขยับหรือเคลื่อนย้ายไปตลอดเวลาในการใช้งานนะคะ จึงมีการพัฒนาเมาส์แบบไร้สายนะคะ มีลักษณะการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์คล้ายกับคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะคะ ไม่มีสายเชื่อมโยงระหว่างระยะทางนะคะทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างเมาส์แบบไร้สายนะคะ ดังรูป 3.14 นะคะ ตัวอย่างเมาส์แบบไร้สาย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะเหมือนคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะคะ ก็คือต้องมีตัว รับสัญญาณไปเสียบกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเสียบกับพอร์ต USB ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีเมาส์ที่เป็นตัว ส่งสัญญาณไปนะคะ เกร็ดความรู้นะคะ ข้อจำกัดในการใช้เมาส์และคีย์บอร์ดแบบไร้สายนะคะ การใช้เมาส์และคีย์บอร์ดแบบไร้สายจำเป็นต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้พลังงานจากเครื่อง คือถ้าเป็นเมาส์แบบมีสายเนี่ย เมาส์จะใช้พลังงานโดยกินกระแสไฟฟ้าจากเครื่องโดยตรงนะคะ แต่ถ้าเป็นเมาส์แบบไร้สายจึงจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ช่วยนะคะ ในการใช้งานเมาส์กับคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กนั้น มีการออกแบบอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ได้เช่นเดียวกับเมาส์นะคะ แต่ติดตั้งอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลย เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายไปในที่ต่างๆ เช่น แท่งชี้นะคะ หรือ pointing stick นะคะ และแป้นสัมผัสนะคะ หรือ touch pad นะคะ ดังรูป 3.15 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของอุปกรณ์ที่ติดมากับโน้ตบุ๊กนะคะ ก็คือแทนเมาส์นะคะ เราเรียกว่าแท่งชี้หรือแป้นสัมผัสของคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมานะคะ แท่งชี้นะคะ แท่งชี้จะมีลักษณะเป็นปุ่มที่ยื่นขึ้นมาจากตรงกลางของคีย์บอร์ดนะคะทำงานร่วมกับปุ่ม 2 ปุ่มที่อยู่ร่วมกันตรงกลางส่วนล่างของคีย์บอร์ดนะคะ การทำงานกับแท่งชี้นี้ผู้ใช้สามารถใช้นิ้วแตะขยับส่วนบนของแท่งชี้ไปยังทิศทางต่างๆ ได้เพื่อเป็นการเลื่อนตัวชี้บนจอนะคะ และใช้ในการกดปุ่มซ้ายหรือขวาแทนการคลิกเมาส์นะคะ ปุ่มซ้ายหรือขวา ปุ่มซ้ายหรือขวา ของเมาส์นะคะ ตามลำดับนะคะ อันนี้คือ 3.16 นะคะ 3.16 ก็คือแท่งชี้นะคะ จะสังเกตว่าอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ แป้นสัมผัสนะคะ แป้นสัมผัสมีลักษณะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ซึ่งไวต่อการสัมผัสสามารถตรวจสอบทิศทางการเคลื่อนที่และแรงกดดันของนิ้วได้ โดยจะมีปุ่ม 2 ปุ่มอยู่ด้านล่างนะคะ แป้นสัมผัสซึ่งทำหน้าที่แทน ปุ่มบนเมาส์เช่นเดียวกับกรณีของแท่งชี้นะคะ ผู้ใช้จะใช้นิ้วสัมผัสบนแป้นและเลื่อนนิ้วไปมาเพื่อเป็นการเลื่อนตัวชี้บนหน้าจอภาพนะคะ เมื่อต้องการคลิกสิ่งใดบนจอภาพสามารถใช้นิ้วเคาะบนแป้นสัมผัสหรือกดปุ่มที่ด้านล่างก็ได้นะคะ อันนี้ตัวอย่างของแป้นสัมผัสนะคะ ส่วนใหญ่จะมากับ เครื่องโน้ตบุ๊กนะคะ ต่อมาอุปกรณ์ที่ 3.3.3 นะคะ อุปกรณ์รับข้อมูลเข้าสำหรับเกมนะคะ เกมคอมพิวเตอร์หรือเกม คอนโซลซึ่งต้องเชื่อมต่อเข้ากับจอภาพภายนอกนะคะ เช่น เครื่องรับโทรทัศน์นะคะ จะใช้อุปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะให้สามารถรับข้อมูลเข้าได้โดยอาศัยการเพียงเคลื่อนไหวของนิ้วหรือ ข้อมือนะคะ ไปยังทิศทางที่ต้องการเท่านั้น อุปกรณ์เหล่านี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เช่นจอยสติ๊กนะคะ gamepad นะคะ พวงมาลัยและคันเหยียบนะคะ อุปกรณ์ควบคุมที่ใช้ในการตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะ อุปกรณ์รับข้อมูลสำหรับเกมแบบต่างๆ ตามรูป 3.18 นะคะ อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเล่นเกมใน ในลักษณะต่างๆนะคะแล้วแต่ว่า เกมที่เราเล่นนั้นจะสามารถใช้กับอุปกรณ์ใดได้บ้างนะคะ จอยสติ๊กนะคะหรือก้านควบคุมนะคะดังรูปนะคะ จอยสติ๊กมีลักษณะเป็นคันโยกนะคะตั้งอยู่บนฐานเล็กๆนะคะอาจมีปุ่มหลายปุ่มอยู่ที่ฐานเพื่อใช้ในการทำหน้าที่ที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับแต่ละเกมจะกำหนดไว้นะคะผู้ใช้โยกคันโยกไปในทิศทางต่างๆให้กับตัวเองให้กับตัวละครในเกมนะคะ ส่วนดังรูปนะคะอันนี้ gamepad นะคะ gamepad มีลักษณะเป็นแป้นควบคุมเล็กๆนะคะที่ผู้เล่นเกมสามารถถือไว้ได้ด้วยมือทั้งสองข้างนะคะซึ่งบนตัว gamepad จะมีการวางปุ่มที่ใช้ควบคุมหลายๆปุ่มไว้ในตำแหน่งที่สะดวกในการกดด้วยนิ้วต่างๆนะคะทำให้การควบคุมทำได้ง่ายนะคะและหลากหลายมากขึ้นนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะอุปกรณ์ควบคุมแบบพวงมาลัยและคันเหยียบนะคะอุปกรณ์ควบคุมแบบพวงมาลัยและคันเหยียบนะคะสำหรับเกมประเภทที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่พาหนะนะคะถึงแม้ว่าผู้เล่นจะสามารถใช้จอยสติ๊กควบคุมการเล่นเกมได้แต่ก็มีการออกแบบพวงมาลัยและคันเหยียบของรถยนต์เพื่อให้เข้ากับการเล่นเกมที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ อุปกรณ์ควบคุมแบบแผ่นรองเต้นนะคะ อันนี้ค่ะ แผ่นรองเต้นนะคะเป็นอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งที่ออกแบบมารับข้อมูลเข้าเป็นจังหวะการเต้นของเท้าของผู้เล่นนะคะแผ่นนี้จะทำจากพลาสติกที่ภายในมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์รองรับ แรงกดจากเท้าที่เคลื่อนที่ไปในจังหวะของเพลงนะคะโดยเกมประเภทนี้ตรวจสอบความสามารถในการขยับเท้าของเข้าจังหวะของผู้เล่นเกมนะคะที่กำหนดให้นะคะ อุปกรณ์ต่อมานะคะอุปกรณ์สุดท้ายนะคะอุปกรณ์ควบคุมที่ใช้การตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะอุปกรณ์ชนิดนี้มีลักษณะคล้ายรีโมทคอนโทรลนะคะใช้ไฟฟ้านะคะภายในมีอุปกรณ์ตรวจสอบทิศทางและความเร็วในการเคลื่อนไหวนะคะและการเชื่อมต่อเครื่องเกมโดยใช้ระบบบลูทูธนะคะผู้เล่นจะจับรีโมทไว้ในมือและขยับมือหรือนำทางต่างๆโดยใช้อุปกรณ์จะตรวจจับการเคลื่อนไหวและตำแหน่งนะคะแล้วส่งข้อมูลให้กับเครื่องเกมเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของตัวละครในเกมที่สัมพันธ์กับจังหวะของผู้เล่นในเกมนะคะ ในปัจจุบันนะคะอุปกรณ์ควบคุมการเล่นเกมมีพัฒนาขึ้นไปมากนะคะทั้งในด้านประสิทธิภาพและความแม่นยำของการควบคุมความหลากหลายของการควบคุมที่มากขึ้นการเชื่อมต่อกับเครื่อง เกมหรือคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนไปเป็นแบบไร้สายกันมากขึ้นนะคะนอกจากนี้อุปกรณ์ควบคุมสมัยใหม่ยังทำให้ผู้เล่นเกมต้องมีการขยับเคลื่อนไหวร่างกายนะคะในขณะเล่นซึ่งอาจถือเป็นการออกกำลังกายเบาๆได้อีกทางหนึ่งนะคะจะสังเกตเห็นนะคะอันนี้แบบแผ่นรองเต้นนะคะเมื่อจะเล่นก็คือจะต้องเต้นตามจังหวะของเพลงนะคะเราก็สามารถออกกำลังกายได้นะคะ ต่อมานะคะ จอสัมผัสนะคะ 3.3.4 นะคะ จอสัมผัสหรือทัชสกรีนนะคะ เป็นจอคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ไวต่อการสัมผัสที่ผิวพื้นผิวของจอ จอสัมผัสจะส่งตำแหน่งที่มีการแตะกลับไปยังโปรแกรมนะคะทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกตัวอักษร รูปภาพหรือคำต่างๆ จากจอได้โดยไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดนะคะ อย่างไรก็ตามจอสัมผัสไม่สะดวกที่จะใช้ป้อนข้อมูลจำนวนมาก เนื่องจากผู้ใช้ต้องขยับแขนทั้งแขนทำให้เมื่อยล้านะคะ ปัจจุบันมีการใช้งานจอสัมผัสกันมากในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ กล้องดิจิตอลPDA ผู้ใช้สามารถป้อนหมายเลขโทรศัพท์ เลือกเมนู หรือป้อนข้อความสั้นๆ ได้ด้วยการแตะไปที่รูปของคีย์บอร์ดนะคะ บนหน้าจอสัมผัสโดยตรง ซึ่งการเรียกจอสัมผัสอาจใช้นิ้วหรือสไตไลท์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขียนบนจอสัมผัสนะคะ 3.3.5 นะคะ เครื่องอ่านพิกัดนะคะ 3.3.5 เครื่องอ่านพิกัดนะคะ เครื่องอ่านพิกัดหรืออาจจะเรียกอย่างว่าแผ่นระนาบกราฟิกนะคะ เป็นอุปกรณ์ของหน่วยรับข้อมูลเข้าที่มีส่วนประกอบ 2 ชิ้นนะคะ ได้แก่กระดานแบบสี่เหลี่ยมที่มีเส้นแบ่งเป็นตารางนะคะ ของเส้นลวดที่ไวต่อการสัมผัสสูงนะคะ ปากกาที่ทำหน้าที่เป็นตัวชี้ตำแหน่งหรือวาดรูปบนกระดานข้างต้นนะคะ คอมพิวเตอร์สามารถรับรู้ตำแหน่งของกระดานที่มีการสัมผัสหรือการวาดเส้นและแสดงบนจอภาพได้ อุปกรณ์ชนิดนี้มักใช้ในการออกแบบงานกราฟิกต่างๆนะคะ ตัวอย่างของเครื่องอ่านพิกัดและปากกานะคะ ดังรูป 3.20 นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของเครื่องอ่านพิกัดนะคะ และปากกานะคะ ที่มันจะ ส่วนใหญ่อุปกรณ์พวกนี้จะมาคู่กันนะคะ